สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำนะคะแบบจำลองที่เกี่ยวกับ Logistics นะคะ การขนส่งเนาะ โดยนะคะโดย ตัว FlexSim เนี่ยไปเจอ ฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับการขนส่ง จะ อยู่ในหมวดของตรง Library GIS ตรงนี้นะคะ โมเดลวันนี้ที่จะเอามาทำก็คือจะ มาพาทำก็คือการเชื่อมโยงนะคะตัว Object แล้วก็ให้นะคะให้รถที่อยู่ในตัวโมเดลเนี้ยเคลื่อนที่ไปตามคำสั่งของเรา นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ฟีเจอร์ตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างเนาะเพราะว่า อันนี้แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างก็เลยจะมาลอง เชื่อมโยงแล้วก็ดูว่าเขาให้อะไรกับเราบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขออนุญาต new model ใหม่นะคะ new model ใหม่ ไม่ต้องเซฟนะ โอเค เข้ามาที่หน้าต่างหน้าแรกของเราเนาะ ให้เป็น top view ไปนะคะ ด้านขวามือของเราจำได้ไหมด้านขวามือของเรานะคะ จะมีในส่วนของ library เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราจะเห็น หัวข้อในหมวดหมู่ของ GIS นะ GIS นะคะ ตรงนี้จะมี mapping กับจะมี map นะคะกับ point map ก็คือถ้าเราดึงออกมา ถ้าเราดึงออกมาเราจะเห็นเป็นแผนที่โลกของเราเลย นะคะ แล้วในส่วนของ point point ก็คือในตัว mark จุดเนาะ ตัว mark จุดว่าเราจะให้อยู่จุดไหน พอเราคลิกดูอะค่ะ มันจะมีแค่เป็นจุดที่เราต้องการ mark ไว้หรือเราจะทำเป็นแบบ ทรี ดี เราจะทำเป็นแบบ ทรี ดี โดยจะมี ความหมายเป็นโรงงานของเราก็ได้ เป็น warehouse ก็ได้ เป็นจุดส่งออก airport หรือว่าเป็นจุด ขนส่ง Logistics ท่าเรืออะไรต่างๆ นี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อ่ะ อันนี้พอแนะนำไปก่อน มาดูพอเราดึงนะคะ พอเราดึง map ออกมาแล้วเนาะ พอพอเราดึง map ออกมาแล้ว เราสามารถที่จะขยับนะคะ ขยับไปมาได้ถ้ามันมีในจุดของตัวตัวกรอบสีเหลืองตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะขยับเขยื้อนมันเราก็สามารถ จับตรงในส่วนของปลายๆนะคะ เพราะเพราะว่าเราถ้าจะเราเราไปดึงในส่วนของข้างในเนี่ยมันจะเป็นการขยับ พื้นที่เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ ปุ๊บ ตรงนี้นะคะแผนที่โลกเราอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเราก็มาหาตรงประเทศไทยให้เราใช้ลูกกลิ้งนะคะที่เมาส์ของเรา ซูมเข้าไปเรื่อยๆนะคะซูมเข้าไปเรื่อยๆตัวแผนที่ตัวนี้นะคะจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็จะมีข้อมูลของเส้นทางการเดินรถต่างๆเวลาที่เราทำเนี่ยก็อย่าลืมเปิดอินเทอร์เน็ตไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีผลนะคะอาจจะมีผล อ่ะ อันนี้นะคะถ้าเราเลื่อนเข้าไปเรื่อยก็จะเห็นเป็นเส้นทางนะเป็นเส้นทางในกรุงเทพในปริมณฑลต่างๆนะคะ รายละเอียด สมมติว่าเราเมื่อกี้ตามตามโมเดลเราตั้งใจจะให้โรงงานของเราอยู่ในส่วนแถว อี อี ซี ระยองเนาะแล้วก็มี warehouse เราในกรุงเทพเพื่อที่จะไปส่งสินค้าที่นั่นเราก็ทำเป็นช่อง ขยายสักประมาณเท่านี้ก็พอนะคะ ให้เราไปที่ point นะคะอ่ะหลุดนะคะเอาใหม่ point นะคะ point ตรงนี้เลือกมาเลยสมมติเราเลือกมาตรงนี้ปุ๊บเราเลื่อนเลื่อนดูก็ได้เอาสักอยู่ตรงจุด ตรงนี้แล้วกันนะคะตรงนี้แล้วกัน นะคะ ตรงนี้ เวลาเรา mark จุดอ่ะไม่ใช่ว่า เราจะ mark ตรงไหนก็ได้แบบว่า แบบว่าเป็นสถานที่โรงงานของเราเนาะเราสามารถดูได้ว่าที่เรา mark ไว้น่ะเราอยู่จุดไหนของแผนที่ประเทศไทยให้เราคลิกให้เราคลิกที่ตรง mark จุดมาดูที่ property นะคะมาดูที่ property ตรงนี้ ในคำว่าจุดตรงนี้มันจะมีตัว latitude longitude เนาะ พื้นที่ของเรานะคะพื้นที่โรงงานของเราเรารู้ว่า latitude เท่าไหร่ longitude เท่าไหร่เราสามารถที่จะก๊อปนะคะมาใส่ในช่องตรงนี้ได้พวก latitude longitude นี่หาง่ายมากเราสามารถเข้าไปดูใน Google Map นะคะแล้วก็ไปดู ในส่วนของรายละเอียด info ของมันว่าเราอยู่ latitude ไหน longitude ไหนนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบอกพื้นที่อ่ะต่อมานะคะเราต้องการให้ไปส่งของ ในแถบกรุงเทพนะคะในแถบกรุงเทพอ้อมน้อยละกันนะคะ มาแมปไป warehouse อีกที่หนึ่งไปส่งแถวแถวไหนดี นะแถวลำลูกกาแล้วกันนะคะลำลำลูกกา มาไปนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อกี้เรามีรถหนึ่งคัน โรงงานเรามีรถหนึ่งคันเนาะ รถไปเลือกที่ task executor นะคะ task executor มันจะมีตัวเลือกให้เรา ว่าเราจะใช้แบบไหนถ้าสมมติว่าเราขนส่งต่างประเทศเราก็สามารถใช้เป็นเครื่องบินหรือถ้าเราขนส่งทาง น้ำนะหรือว่าทางรถไฟเราก็เลือกใช้อันนั้นแล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไง เราลอง เลือกไปที่ truck เนาะ truck นะคะ truck หนึ่งตัว truck truck หนึ่งคันต้องใช้คำว่าคันนะคะ อันนี้อาจจะยาวไปเราอยากจะ จำกัดรูปร่างของมันนะคะ เราสามารถที่จะมาจำกัดที่ property ส่วนตรงนี้ได้ หรือนะคะ หรือใครอยากจะจำกัดเองไม่ต้องใส่ตัวเลขนะคะ ไปที่ edit ไปที่คำว่า resize นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นตัวให้เราดึงเข้าดึงออกนะคะ อาจจะสับสนนิดนึง แต่ ลองพยายามเล่นไปนะคะ ลองพยายามเล่นไป ได้คัน ได้ truck mini มาแล้วนะคะ ได้ truck mini มาแล้ว จากนั้นนะคะคำสั่งในการเชื่อมโยงของมันเนี่ยมันจะมีนะคะ มันจะมันจะต้องมีตัวซอสนะคะ ตัวซอสแล้วก็ sink นะคะ ก็คือไปรับของมาส่งที่ sink เนาะซึ่งตรงเนี้ยเรามีสองจุดที่มันเป็น ที่เป็น sink แล้วก็ ซอสเพราะว่าเพราะว่า flow ของเราก็คือจะเป็น ตรงนี้ Factory เป็นซอสหนึ่งเนาะ เป็นซอสสินค้าเข้ามาจากตรงนี้ปุ๊บมาส่งที่มาส่งที่ warehouse มาส่งที่ warehouse หนึ่งตรงนี้นะคะ จากนั้นจากนั้นเรายังไม่ได้กลับไปที่ตรงนี้นะ เราจะไปส่งต่อที่ warehouse สอง ก็คือมาส่งของที่นี่เสร็จปุ๊บอ่ะเรามาส่งต่ออีกที่ warehouse สอง ดังนั้นตรงจุด warehouse หนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเป็น ให้มันเป็นซอสก็คือสินค้าออกไปด้วย ดังนั้นมันจึงมีเพิ่มมา มันจึงต้องเพิ่มซอสมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัวส่งนะคะ เป็นตัวส่ง สินค้าหรือว่า material ของเราเนี่ยไปที่ warehouse สองนะคะแล้วก็ดึง ซอสมาที่สองมา sink ที่สองจะเป็นตัวนับนะคะ sink ที่สองจะเป็นตัวนับ sink ที่สองเนี่ยเราจะ เราจะนับยังไงนี้เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะคะ เพราะว่า เราจะนับจากว่า มีสินค้าเข้ามาที่จุด warehouse นะคะแล้วก็มาที่ warehouse สองแล้วก็กลับมาที่ factory ของเราด้วยรถเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองเรามาลองเชื่อมโยงกัน วิธีการเชื่อมโยงใช้ A key ค่ะ ใช้ A key A key นะคะ เชื่อมโยงไปเลยอ่ะเราเชื่อมโยงจากตรงนี้ ตรงนี้สองคันเนาะอันนี้เชื่อมโยงปกติไปก่อนให้มันทำงานนะคะ ซอสนะคะ เราใช้ use transport ตรงนี้ จิ้มที่ truck จากนั้นใช้ A key นะคะ ใช้ A key มาเชื่อม ในส่วนของ map ของเราก็คือใช้ A key เราเริ่มจาก factory เนาะมาที่ warehouse จากนั้นจากนั้นเดี๋ยวเราก็เชื่อมนะคะไปตรงนี้นะคะแล้วก็กลับมาที่ factory ของเรา เราจะเห็นว่าตรงเส้นตรงนี้เรายังมันเป็นเส้นแบบว่าเส้นตรงนะคะ อันนี้เป็นเส้นแบบทางอากาศ ให้เราคลิกไปที่เส้นนะคะ ให้เราคลิกไปที่เส้น พอเราคลิกไปที่เส้นนะคะ เราจะเห็นจุดที่เป็นสีเหลืองขึ้นมาตรงนี้ ในส่วนของ property นะคะ ในส่วนของ property มันจะมีคำว่า type type ตรงนี้เราจะเลือกได้ว่ามันจะเป็นพื้นที่ของทางอากาศ หรือว่าเป็นพื้นที่ทางแบบไหน ซึ่งทางอากาศกับทางทะเลก็ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะไม่น่าจะเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นพอเราคลิกเข้าไปดูนะคะ มันจะมีในส่วนของว่า อ่ะ เส้นในส่วนของทางอากาศทางเรือทาง ถนนนะคะ ทางถนนเราเรียกเราเลือกตัว driving road นะคะ ทางถนน ปุ๊บให้เวลาสักนิดนึงให้เวลาสักเล็กน้อยนะคะ ให้เวลาเส้นตรงนี้ปรับนะคะ เห็นไหมมันจะมีเส้นที่ปรับตามถนนที่มันเกิดขึ้นมานะคะ แล้วมาดูในส่วนของ property ตรงนี้เขาให้อะไรเราบ้างเขาให้อะไรเราบ้างนะคะ มันจะมี duration ระยะ ระยะเวลาหรือเปล่าระยะเวลานะคะ แล้วก็ distance distance นะคะ distance ตรงนี้มันจะเป็น ระยะทางนะคะ ตรงนี้ตอนที่เรา default เข้ามามันเป็นเมตรเนาะเราใส่เป็นเมตรดังนั้น ตรงนี้มันก็เลยเป็นเมตรนะคะ route cost route cost เป็นเป็น ค่านะคะค่า ต้นทุนที่เราจะส่งสินค้าจาก factory ไปที่ warehouse อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะคะ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มันเป็นราคาเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น default ที่ซอฟต์แวร์เขา random มาให้เราเนาะ อ่ะ ตัวอื่นก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน driving ให้เวลาสักเล็กน้อยในการประมวลผลนะคะ อันนี้ปุ๊บ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ชุดคำสั่งว่าจากตรงไหนไปส่งที่ตรงไหนนะคะ โอเค อันนี้ช้านิดหนึ่งโอเค มาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นพอเส้นทางตรงนี้เราได้แล้ว เส้นทางตรงนี้เราเราได้แล้ว เรามาคิดว่าเราจะส่งสินค้ายังไง ซอสหนึ่ง เราคิดไว้แล้วว่ารถของเราเนี่ยจะส่งจะส่งของจากตรง ชลบุรีเนาะชลบุรีเราก็ใช้เชื่อมนะคะ เชื่อมใช้ A key นะคะ เชื่อมไปที่จุด mark ที่หนึ่ง factory ของเรานะคะ จุด mark ที่หนึ่ง factory ของเรา จากนั้นนะคะ คำสั่งตรงนี้มันจะส่งไปที่ เออเราอยากให้ส่งไปที่ warehouse หนึ่ง ดังนั้น warehouse หนึ่งตรงนี้มันจะกลายเป็น sink นะคะ มันจะกลายเป็น sink ก็คือจุดสินค้าออก ให้เราเชื่อมจุดตรงนี้ไปที่ sink ที่ซอสมันจะไปนะคะ ที่ซอสมันจะไป โอเค เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจากนั้น จากนั้นเดี๋ยวเราลอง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  run ดูก็ได้นะคะ truck ตรงนี้เราต้องเชื่อมก่อน โดยใช้ A key เหมือนกัน โดยใช้ A key เหมือนกันนะคะ A key คลิกเริ่มไปที่ factory ของเรา เราจะเห็นเส้นสี เราจะเห็นเส้นสีแดงออกมาแล้วอ่ะเรา reset ไปนะคะ ให้เรา reset ไป ความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าเรายังไม่เชื่อมเส้นตรงเนี้ย truck มันจะมันจะไปเอ่อมันจะเริ่มจากซอสเนาะ แล้วก็มาที่ sink นะคะ มันจะไม่ขึ้นมาตรงแผนภาพตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราเราเราซิเราเชื่อมต่อมันเรียบร้อยแล้ว มันจะมีภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาตามเส้นตรงนี้มา เดี๋ยวเราลอง reset แล้วก็ run ดูนะคะ เมื่อกี้เราเชื่อมไปเส้นเดียวก่อนเนาะ อ่ะ เราจะเห็นภาพมาแล้ว เร่ง speed นิดนึงนะคะ เร่ง speed นิดนึง ลองซูมดูเข้าไปใกล้ๆนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะไปส่วนเว้าส่วนโค้งตามตามเส้นทางนะคะ ที่เรากำหนดให้ ว่าจะไปส่งที่ไหน แล้วตัว FlexSim เนี่ยก็จะคำนวณเส้นทางตาม mapping ดาวเทียมที่เขาทำถนนออกมาเนาะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เวลาที่มันไปส่งที่ warehouse หนึ่งแล้วทุกอ่ะมันจะบอกว่าตรงเนี้ยเราเชื่อมนะ เราไม่มีซอสว่ามันจะไปที่ไหนต่อ ดังนั้นเราต้องทำให้เสร็จสิ้นนะคะ เราต้องทำให้เสร็จสิ้น ตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่ามันอ่ามันมันบอกให้เราไปส่งที่ sink แล้วทีนี้เราไม่มีซอสที่จะเชื่อมกับตรงนี้ ดังนั้นของมันก็เลยไม่ไปส่งที่ที่ sink ตามเดิมเนาะโอเคอ่ะเรามาลองเชื่อมกันอีกทีหนึ่งตัวที่สองนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้มันจาก warehouse warehouse หนึ่งเนี่ยไปที่ warehouse สองด้วยนะคะ เชื่อมไปเชื่อมไปปุ๊บนะคะ ดูงงนิดหน่อย จากนั้นนะคะ จากนั้น ตัวนี้นะคะมันไปส่งที่ warehouse สองปุ๊บอ่ะตรงนี้เราต้องนับด้วยว่ามันมาส่ง เราต้องใช้การเชื่อมไปที่ sink เพื่อบอกสถานะว่ามันไปส่งที่ warehouse สองแล้วนะคะ ก็คือเราเชื่อมไว้ตอนแรกแล้วว่าซอสหนึ่งก็คือตัว warehouse หนึ่งเนี่ย มันจะไปส่งที่ sink สองก็คือ warehouse สองปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่ามันจะไป ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ Reset แล้วก็ run ดู บางทีนะคะเราจะต้อง sync เราจะต้องอ มาดูกันว่ามันจะ มันจะกลับไปที่ Factory ของเราไหม เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เชื่อม sync ใด ๆ ไปที่ Factory เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือลองทำ สดๆเลยยังไม่ได้เตรียมเลยนะคะว่าจะถึงไหนอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่า สถานะของมัน มันให้อะไรเราบ้าง ได้เฉยเลยนะได้เฉยเลยนะคะ ปุ๊บนะคะ truck สี่ตรงนี้ status มันบอกว่าอ่ะ travel empty travel empty ก็คือมันกลับไปที่ factory รถเปล่านะคะ รถเปล่าปุ๊บ เสร็จแล้วโหลดได้แล้วอ่ะเรากลับไปที่เส้น ในส่วนของ warehouse หนึ่งนะคะ ที่เราเชื่อมไว้ ปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นสามนะคะ ถ้าเราเห็นเส้นตรงนี้ และตรงนี้มันไปที่นะคะ ไปที่ warehouse ที่สองที่เราใส่ที่เรากำหนดไว้ จะบอกว่าตรงนี้เราสามารถดูสถิติมันได้ที่ property ของ ของ statistic นะคะ เราอยากดูจุดไหนแล้วก็เอาไปชี้ที่จุดนั้น ส่วนการตั้งค่าโหลดสินค้าเข้ากับ เข้ากับตัว truck เนาะ เราเราให้เราไปจิ้มที่ตัว truck นะคะ มาดูในส่วนของ property นะคะ property ตรงนี้ก็จะบอกสถิติ ทุกอย่างนั่นแหละนะคะ แล้วก็ไล่ลงมา ไล่ลงมานะคะ ตรงนี้มันจะมีบอกว่าเราจะให้รถของเราเนี่ยบรรจุได้เท่าไหร่ capacity นะคะ บรรจุ กี่กล่อง กี่ชิ้น กี่อันนะคะในหนึ่งเที่ยวที่เราต้องการ เรามาตั้งค่าตรงนี้นะคะ โหลดนะคะ โหลดใช้เวลาโหลดใช้เวลาขนขึ้นรถเท่าไหร่ ใช้เวลาขนลงรถ ใช้เวลาขนลงรถ เท่าไหร่นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้ ความเร็ว ความเร็วที่ใช้ในการขนส่ง เราก็สามารถตั้งได้เหมือนกันในจุดนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ GIS หรือว่าในลักษณะของการจำลองการขนส่งนะคะ โดยโปรแกรม FlexSim ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือนะคะหรือมี ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในการใช้โปรแกรมสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะคะหรือว่า แชร์ให้กับ ที่สักเล็กน้อยนะคะเป็นกำลังใจให้ในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะคะหรือหรือใครที่อยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวจะมาตอบเดี๋ยวจะพยายามเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าค่ะ